เริ่มขุดคลองแล้ว เจ้าของเขาก็ย้ายให้ได้4 เมตรก็เลย ขุดแบบนี้ซะเลย ง่ายดี เดี๋ยวก็มาดึง slope ไปเข้าก็เสร็จ น้ำมีด้วยนะน้ำจึงๆพอน้ำ เยอะดิจ้ะน้ำออก ก็กว้างพอได้เลยละ วันนี้เติมน้ำมันมา100 ลิตร แล้วแกคนไหนที่แบบว่างบน้อยๆเราก็ ลองซื้อรุ่นนี้ไปใช้ดูก็ได้นะ วันหนึ่งเติมน้ำมันดี80 ลิตร100 ลิตร ทำงานเต็มที่เลยอะแบบตักไม่ได้หยุดมือเลยอะงานชาวบ้านนะหยุดไม่ได้เพราะว่าชาวบ้านก็มองอะไรอย่างเงี้ย วันหนึ่งอะ120 ลิตร น้ำมันที่กินนะที่ผมวัดดูนะงานหนักนะตักไม่หยุดมือเลยเร่งระดับเนี้ยนะ เร่งประมาณ78 78มันมีให้เร่งทั้งหมด11รุ่นเนี้ย แต่ผมเร่งอยู่ประมาณเนี้ยมันก็จะได้ระดับนี้แหละความเร็วนะ แต่มันก็ไม่น่าเกลียดแหละทำงานชาวบ้านได้ ประมาณนี้แหละ น้ำมันก็จะกินอยู่ประมาณเต็มที่เลย120 เมตร120 ลิตร ถ้าแก้คนไหนที่งบน้อยก็ลองเอารุ่นนี้ไปใช้ดูได้นะ ก็พอได้เนื้อมั้ง นี่ก็วันนี้ผมเติมมาแค่100 ลิตร ได้รถได้ 2,370 ชั่วโมงแล้วครับ มันก็ไม่ได้มีอะไรยุ่งยากนะพวกเครื่องพวกอะไรสายพานก็ใช้เส้นละ100 กว่าบาท เยอะแยะ อะไร แต่นี้มันยังรถใหม่อยู่ก็ยังไม่มารับประกัน 7,000 ชั่วโมงเลยคันนี้ ก็ถือ เป็นรุ่นหนึ่งที่น่าใช้งาน ก็มันก็มีปัญหาบ้างนะไอ้บูมร่วมอาร์มร่วมเนี้ยเราก็มาลองอ่ะแต่มันก็มีปัญหาทุกรุ่นแหละที่ขับมาเนี่ยมันก็มีปัญหาทุกรุ่น มันก็มีทั้งข้อดีข้อเสียแต่ละรุ่น แต่ไอ้พวก อะไรนี้ยังปกติอยู่ พวกไฟฟ้าปกติยังไม่มีอะไรผิดปกติ บางรุ่นรวนแล้วนะ500 ชั่วโมงรวนแล้วเคยทำงานเคยอะไรอยู่ ไอ้รุ่นนี้ยัง ไม่มีอะไรผิดปกติ มีอย่างเดียวคือ ถ้าสัญญาณโทรศัพท์ไม่ดีอ่ะ มันจะโหลดนิดนึง พอโหลดปุ๊บแล้วมันจะหายไปโหลดเป็นทีๆ ไอ้รุ่นเนี้ยนะ ตอนแรกก็ตกใจมันเป็นอะไรเครื่องโหลดปุ๊บโหลดปุ๊บหนึ่งนิดเดียวโหลดนิดเดียวแล้วมันก็กลับมาเป็นปกติหน้าจอมันก็วุบไป พอวุบไปแล้วก็กลับมาเป็นปกติ สัญญาณโทรศัพท์ไม่มีมันจะเป็นมันอัพโหลดอะไรสักอย่าง มันต้องใช้สัญญาณโทรศัพท์ด้วย <laughs> แปลกแปลก เราไม่เคยเจอเลยตอนแรกมางงเลยเอ้า แต่พอเวลาตรงไหนมีสัญญาณโทรศัพท์เยอะๆอย่างเงี้ยนะปกติทำงานปกติ ตอนแรกก็งงเลยเอ้าเป็นอะไรโอ้สัญญาณโทรศัพท์ไม่มี มันอัพโหลดข้อมูลหรืออะไรสักอย่าง การันตีเลยว่าน้ำมัน 120 ลิตรเต็มที่งานหนัก เร่งประมาณ 7-8 120 ลิตรเร่ง 6 ก็ได้นะเนี่ยเดี๋ยวจะลองเร่งลิตรเนี่ยเร่ง 6เนี่ยประมาณเร่ง 6เร่ง 6นี่ก็ไม่น่าเกลียดนะครับเห็นปะ ก็พูดเนี่ยก็ทำงานชาวบ้านได้ประมาณนี้แหละงานชั่วโมงอะ ทำเร็วไปเราก็ได้น้อยเฮ้ยอย่าบอก <laughs> เนี่ยเร่ง 6อันนี้เร่ง 7เอาโอเคครับใต้เข้ามาเดี๋ยวคุยใต้แป๊บ